ด้วยประสบการณ์ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีของ เอ็น ซี Housing เราพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่เมืองเชียงใหม่กับ ดี อาร์ Mong Condo บนถนนซูเปอร์ไฮเวย์ใกล้สามแยกแม่โจ้หรูหราสะดวกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านเท่านั้น พร้อมเฟอร์นิเจอร์ แอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ห้า รายการ ดี อาร์ Mong Condo ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ห้า เก้า แปด เจ็ด เก้า โดย เอ็น ซี Housing จำกัดมหาชน
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่น ทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เทศบาลนครเชียงใหม่ จัดพิธีทำบุญสืบชะตาเมือง ตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณของชาวล้านนา ที่เชื่อว่าจะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และเสริมสิริมงคลให้แก่ชาวเชียงใหม่ เช้าวันนี้เทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับหลายภาคส่วน จัดพิธีทำบุญสืบชะตาเมือง ซึ่งปีนี้กำหนดขึ้นในวันที่ ห้า มิถุนายน กิจกรรมก็มีพิธีบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระสมทานศีล พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลถึงเทพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และดวงพระวิญญาณของพ่อขุนเมงรายมหาราช พ่อขุนงำเมือง และพ่อขุนรามคำแหงและดวงพระวิญญาณของเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ทุกพระองค์ สำหรับพิธีทำบุญสืบชะตาเมืองเชียงใหม่ กำหนดไว้สิบหน่วยพิธี ได้แก่หน่วยพิธีกลางเวียงเชียงใหม่ ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ หน่วยพิธีประตูท่าแพ หน่วยพิธีประตูเชียงใหม่ หน่วยพิธีประตูสวนปรุง หน่วยพิธีประตูสวนดอก หน่วยพิธีประตูช้างเผือก หน่วยพิธีแจ่งกู่เฮือง หน่วยพิธีแจ่งหัวลินหน่วยพิธีแจ่งสีภูมิ และหน่วยพิธีแจ่งกระตั้ม อย่างไรก็ตาม พิธีทำบุญและสืบชะตาเมืองเชียงใหม่ ถือเป็นประเพณีที่ชาวเชียงใหม่จัดขึ้น หลังจากผ่านพ้นงานประเพณีบูชาเสาอินทขิลหรือเสาหลักเมือง ซึ่งตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณของชาวล้านนา ถือว่าพิธีการสืบชะตาเป็นการต่ออายุให้ยืนยาว ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และเสริมสิริมงคลให้ประชาชนชาวเชียงใหม่มีชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุข นอกจากนี้การจัดพิธีดังกล่าว ยังถือเป็นการร่วมอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี และความเชื่อที่ดีงามที่คงอยู่ต่อไป ประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่เตรียมพร้อมสู่สังคมผู้สูงอายุ นางสาวทัศนีนนทจิต ประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวถึงสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ จากกองทุนประกันสังคมว่ากองทุนประกันสังคมได้เตรียมความพร้อมไปสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยให้ผู้ประกันตนได้ออมเงิน ด้วยการจ่ายเงินกองทุนประกันสังคมไว้ เมื่อสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน และอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ก็สามารถรับเงินดังกล่าวได้ โดยมีหลักเกณฑ์การขอรับประโยชน์ทดแทนคือ บำเหน็จชราภาพ จ่ายเงินสมทบ สิบสอง เดือนขึ้นไป เฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย จ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ได้รับสิทธิประโยชน์ ปรับเพิ่มอัตราให้ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาจ่ายครบทุก สิบสอง เดือน ส่วนการขอรับประโยชน์ทดแทน กรณีบำเหน็จชราภาพ เมื่อสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน และอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ขอรับประโยชน์ทดแทนได้ทันที หากสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตน แต่อายุยังไม่ครบ ห้าสิบห้า ปี ต้องรอให้อายุครบ ห้าสิบห้า ปีก่อน จึงขอรับได้ หากเสียชีวิต เงินดังกล่าวจะจ่ายให้แก่ทายาทตามกฎหมาย แต่สำหรับผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะต้องได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพเท่านั้น คณะรักษาความสงบแห่งชาติควบคุมอำนาจการปกครอง พบว่าสถิติยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือลดลง ที่สโมสรค่ายกวีละมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม พลตรีสรายุทธรังสี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เป็นประธาน นายสุชีพคชรินทร์ นักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค ห้า กล่าวว่า จากการประเมินสถานการณ์ยาเสพติดพบว่า ยี่สิบ วันหลังจากควบคุมอำนาจการปกครอง โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สถิติยาเสพติดลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยพบว่าสถานการณ์ในจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งการลักลอบนำเข้าจากพื้นที่ชายแดน การลำเลียงผ่านการแพร่ระบาดในเมืองมีน้อยมาก และพบว่าอาชญากรรมต่อเนื่องจากยาเสพติด แทบไม่เกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวด้วย อย่างไรก็ตาม ปปส.ภาค ห้า ยังคงจับตาสายการบินตรงจากจีน เพราะเกรงว่าจะมีขบวนการค้ายาเสพติดลักลอบขนไอซ์เข้าประเทศ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ให้เร่งปราบปรามยาเสพติด อาวุธสงคราม และบ่อนการพนัน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงพบว่ายังมีการบุกรุกทำลายป่าในพื้นที่ต้นน้ำและพร้อมรื้อถอนบ้านร้างบริเวณถนนอัสดาธร พันเอกอัครวัฒน์วุฒิเดชโชติโภคินหัวหน้ากลุ่มงานข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกล่าวถึงการดำเนินโครงการแก้ปัญหาด้านความมั่นคงของจังหวัดเชียงใหม่โครงการศรีลานนาและโครงการจัดระเบียบชุมชนศรีมงคลตำบลป่าตันและชุมชนป่าแพ่งตำบลช้างม้อยซึ่งโครงการศรีลานนาเป็นโครงการแก้ปัญหาการบุกรุกทำลายป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนภายใต้กรอบแนวคิดให้ประชาชนรักษาป่าดูแลป่าใช้ประโยชน์จากป่าได้และร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม ส่วนโครงการจัดระเบียบชุมชนศรีมงคลตำบลป่าตันและชุมชนป่าแพ่งตำบลช้างม้อยเพื่อแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวและบุคคลพื้นที่สูงที่เข้ามาพักอาศัยอยู่จำนวนมากและยืนขายแรงงานบนถนนอัสดาธรเกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นมีการออกคำสั่งรื้อถอนบ้านร้างที่สร้างบุกรุกที่สาธารณะครอบครองเงินชุมชนป่าแพ่งร่วมกันขุดลอกคลองและทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบไปแล้ว ครูโรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ได้ก่อเหตุจี้ร้านทองบริเวณหน้าตลาดรวมโชคแต่โชคร้ายถูกเจ้าของร้านทองยิงเสียชีวิต เมื่อเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวพยายามชิงทรัพย์ห้างทองเยาวราชรวมโชคหน้าตลาดรวมโชคถนนเชียงใหม่พร้าวตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สอบสวนพบร้านทองดังกล่าวเปิดประตูเลื่อนไว้บานเดียวมีกองเลือดตกอยู่หน้าร้านส่วนคนเจ็บเป็นเจ้าของร้านถูกนำส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเทพปัญญาก่อนหน้านั้นแล้วทราบชื่อคือนายชวลิตชินอนุกูลพงศ์อายุ สี่สิบสาม ปีเจ้าของร้านถูกทุบด้วยค้อนเข้าที่ศีรษะและถูกแทงเข้าที่ลำตัวหลายจุดส่วนคนร้ายถูกยิงเสียชีวิตในร้านทองทราบชื่อคนร้ายคือนายสาครกุลจนะอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นครูสอนพละอยู่โรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ ถูกเจ้าของร้านทองยิงเข้าตามลำตัวและนอนเสียชีวิตจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าของร้านได้เตรียมเปิดร้านและมีคนร้ายเข้าไปกดกริ่งเรียกเจ้าของร้านนึกว่าพนักงานจึงมาเปิดประตูและถูกคนร้ายใช้ค้อนและไขควงเข้าทำร้ายจึงเกิดการต่อสู้กันชุลมุน เจ้าของร้านได้ชักปืนพกประจำตัวยิงใส่คนร้ายสามนัด จนเสียชีวิตคาที่และเจ้าของร้านถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บหลังจากเกิดเหตุตำรวจพบรถยนต์เก๋ง ฮอนด้า ซิตี้ สีบรอนซ์ ทะเบียนขอไข่มอม้าสามศูนย์แปดเชียงใหม่จอดอยู่โดยไม่ล็อกประตูและมีชุดครูฝึกนักศึกษาวิชาทหารคลุมเบาะคนขับชื่อพันโทสาครกุลจนะตำรวจจึงยึดไปตรวจสอบที่โรงพัก ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า สนับสนุนโดย เครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอน และเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ สอง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นของเราได้ทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้ ทุกวันเวลานี้นะคะ และสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ทาง Facebook slash แอล ซี เชียงใหม่ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ